ในวาระโอกาสที่ทางทีมผู้สร้างพระเครื่อง คุณโปเต้ระยองก็ได้ <coughs> มีกำหนดการในการสร้างเหรียญเสมาขึ้นมาเพื่อที่จะ นำรายได้จากการบูชาวัตถุมงคลนี้นะ นำไปสร้างวิหารให้กับหลวงพ่อ ที่ อดีต เจ้าวาดวัดป่าของกุ้งคือท่านพ่อลีนะ หรือว่าเป็นเจ้าวาดวัดอโศการามนะเพราะว่า <coughs> ท่านได้มีเมตตาได้จัดสร้าง พระพุทธรูปองค์นี้มอบให้กับทาง วัดหนองบอนธรรมารามเพื่อ ให้เป็น <coughs> องค์พระประธานประจำ วัดหนองบอนธรรมารามแห่งนี้นะ แล้วก็พร้อมกันนี้ทางวัดหนองบอนธรรมารามก็ได้ มีความดำริในการที่จะสร้าง วิหาร <coughs> เพื่อที่จะ นำองค์หลวงพ่อเนี่ยไปประดิษฐานไว้ณวิหารแห่งนี้เพื่อที่จะให้เป็น ที่เคารพสักการะบูชาของ พุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปแล้วก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของตำบลทุ่งขนานสืบในอนาคตสืบต่อไป นะเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ อาตมาภาพ ในนามเจ้าวาดวัดหนองบอนก็ มีความ ยินดีที่จะขอเชิญชวนบรรดาท่าน ผู้มีจิตศรัทธาที่จะร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แล้วก็เพื่อที่จะ น้อมนำเอาบุญกุศลนี้นะเป็น ที่ พึ่งที่อาศัยนะใน อนาคตหรือว่าในสัมปรายภพต่อไปในภายภาคหน้า และก็ด้วยจตุปัจจัยที่ท่านสาธุชนได้บูชาวัตถุมงคลเหรียญเสมานี้ รายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปสร้างวิหารนี้ให้สำเร็จลุล่วงตามความประสงค์ของ ผู้สร้างคือคุณโปเต้ระยองสืบต่อไป